24 กุมภาพันธ์ 2549 อีกหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่สำคัญของการเมืองไทย เพราะเป็นวันที่ทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นตัดสินใจยุบสภาผู้แทนราษฎร หลังจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงรัฐบาลไทยรักไทยสมัยที่2ที่มีคู่ขัดแย้งอย่างพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่นำขบวนขับไล่ทักษิณอย่างหนักหน่วงจนถึงทางตัน ต่อมาวันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2549 มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งพรรคฝ่ายค้าน 3 พรรค คือพรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทย และพรรคมหาชน ประกาศว่าจะไม่ส่งผู้สมัครลงรับการเลือกตั้ง โดยผลการเลือกตั้งครั้งนี้ปรากฏว่าพรรคไทยรักไทยยังคงได้รับคะแนนเสียงข้างมาก แต่ในหลายพื้นที่ได้เกิดปรากฏการณ์ไม่เอาทักษิณ โดยการที่ผู้สมัครจากพรรคไทยรักไทยได้คะแนนน้อยกว่าผู้ไม่ออกเสียงและบัตรเสีย ต่อมาวันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2549 เวลา 20:30 น.ทักษิณออกแถลงการณ์ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยว่า แม้พรรคไทยรักไทยจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งก็ตาม แต่ตนจะไม่ขอรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีก แต่จำเป็นจะต้องรักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อรอการสรรหาคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีที่เหมาะสม วันที่ 8 พฤษภาคม พ.ศ. 2549 ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 เมษายนเป็นโมฆะและให้จัดการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2549 และเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้ง 3 คน ต่อมาวันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2549 ทักษิณเดินทางด้วยเครื่องบินประจำตำแหน่งไปยังนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเพื่อเข้าร่วมประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ และวันแตกหักเดินทางมาถึงวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2549 คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินทำการยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลทักษิณโดยอ้างเหตุผลว่าการบริหารราชการแผ่นดินโดยมิชอบธรรมและสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในขณะที่ทักษิณยังปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศและได้มีคำสั่งให้ยกเลิกการเลือกตั้งในวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2549 และได้ประกาศให้อำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีเป็นของหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จากเมื่อ 16 ปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันทักษิณในชื่อใหม่ว่าเฮียโทนี่พูดถึงการยุบสภาหลายครั้งเช่นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 บอกว่าตอนนี้รัฐบาลอ่อนแอ ฝ่ายสนับสนุนอ่อนกำลังมาก ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีใครมั่นใจรัฐบาลลงทุนโครงการขนาดใหญ่ ฉะนั้นถ้ารักบ้านเมืองจริง ยุบสภาให้ประชาชนตัดสินใจดีกว่า นั่นจึงจะเป็นการแสดงสปิริตในการรักบ้านเมืองกว่า อย่างมั่นใจประยุทธ์ยุบสภากลางปี หรือย้อนกลับไปเมื่อ 15 กันยายน 2564 เฮียโทนี่บอกว่า ผมคิดว่าไม่นานท่านนายกต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านทำเก่ง คนชอบแจกตังค์ ท่านกู้เงินอนาคตมาแจกปัจจุบันเพื่อให้ลูกหลานเหลนใช้ต่อ ด้วยการขึ้นภาษีอะไรก็แล้วแต่ ท่านมั่นใจตรงนี้แล้ว ท่านยุบสภาเลือกตั้งใหม่เลย และเมื่อกลับมาปัจจุบันต้องจับตาว่าพลเอกประยุทธ์จะเดินตามรอยเท้านักเรียนเตรียมทหารรุ่นพี่อย่างทักษิณที่ประกาศยุบสภาเลือกตั้งใหม่เมื่อไหร่ หรือจะต้องรอสถานการณ์ให้สุกงอมกว่านี้เสียก่อน